คนละออก หยุดเลยบัดนี้ พี่น้องเขาทะเลาะกันครับ แต่ว่าพ่อเดียวกัน แต่ว่าคนละแม่ พ่อนี่เป็นยักษ์แดงครับ แต่ว่าแม่นี่เป็นพวก อีกชุดหนึ่งครับ กับพม่า สาเหมือนกันครับ ตัวมาตัวหนึ่งล่อ อีกตัวหนึ่งยืนเตะครับ แต่ว่าแข้งดีทั้งสองตัวเลยครับ ตีเจ็บนะครับ ตัวนี้ตัวยืนเตะนี่ ตัวล่อก็ตีเจ็บเหมือนกันครับ